เราอยู่สวนเงาะครับ อยู่อำเภออะไรนะ
สังคม
อำเภอสังคม บ้านนางิ้วนะครับ
บ้านซำเปียง บ้านหน้าอยู่เอียง ตำบลนางิ้ว
ตำบลนางิ้ว สวนเงาะ
อำเภอสังคม บ้านซำเปียง
คนละหกสิบบาทครับ บุฟเฟ่เลย ไม่จำกัดเวลา
กินต้นนี้ก็ขาดออกเลย
เราไปกินต้นอื่นไหม เขาคือว่าหมุนกินได้ต้นนี้ ยุ่งหลายจัดเลย
ต่อไปถึง
หาเขาบอก เขาไปกินกำลัง
หกปี ปลูกสามปีได้ผลผลิต อีกสามปีคือกำไรแล้ว
ทุเรียนห้าปีไม่รู้จะได้ไหม
เงาะกำลังสุกแดงพอดีนะครับ
พวกอะไรจ้าก่อน บ้านแม่ง
ดูบรรยากาศ
ที่จมหลายคน บ้านตัวนี้คืองามแท้
อีกสามสี่ปีคง มีทุเรียนด้วย นี่ครับต้นทุเรียน อันนี้ก็บุฟเฟ่ต์เด้อใครกินเปรี้ยว มะนาว
มันก็เอามาเปรมอ่ะ
<laughs> ปาดดก
ฮ้อนแดดได้บัดนี้
อืมห่วงหมดงามเลยมัดทั้งใจ อืม
อืมนั่นนี่นะมันเมา
อืม
โอ้พี่มาร์ทต้นนี้
ไม่แต่ตอนดกๆเนาะสะอ่อนเนาะ วันนี้เป็นใครมากินมังงอกคนนี้
ใครเป็นใครพี่มาร์ทเหรอ
พี่นี่แหละ
ต้นแมงบักว่ามุด
แตงโมมันก็อยากเก็บว่าอยากเก็บเอง แต่ว่า
สวนบักทุเรียนก็มีด้วยครับ
เท่าไหร่หลายโลอยู่เด้
แต่ว่ามันยังไม่ใหญ่ โอ้บรรยากาศดีแห้ง
จะสามารถได้ฝนบ้านคือ
อืม
เที่ยวคือค่ะ
มาเจอต้นทุเรียนแล้ว มีอีกหน่วยนี่สามหน่วย โอ้ ผู้บักไงเนาะ